สวัสดีครับ สายป่า channel ครับ มื้อนี้ก็สิได้ อย่างน้อมาให้สู่พี่น้องเบิ่งเนี่ย โอ้ย ปลาแซลมอนครับมื้อนี้เราสิมาต้มปลาแซลมอนสู่กินครับโอ้หัวบักใหญ่เลย แต่ครับไปใส่เบ็ดมา ได้มาหัวหนึ่งครับไปใส่เบ็ดมื้อเช้าเนี่ย
ว่าเฮ็ดหยังกินเนาะเจ็บ
ต้มปลาแซลมอนนี่เพิ่งแบงใส่เบ็ดมามื้อเช้าเนี่ย
ได้ดูนี่
นี่
โอ้ยปลาแซลมอนเนี่ยนะคือมีแต่หัว
ปลาโดกัดมันขาด
ตายตายตาย ต้องมากัดสู่ปลาดูเด้อเออห่วย
ห่วยเขียวบังคมนะท่านตายด้วยนะ
โอ้ เดี๋ยวคมเพื่อนตัวนี้ ปาดปาดเขียวปลาดูเพื่อน
เขาสิต้มสู้กินเนาะ
เอาเอาเอาลองเบิ่งครับลองเบิ่ง
เก็บผักก่อนไปเก็บผักก่อน เก็บผักก่อนครับ ใบมะขามอ่อน ใบม่อน นี่ละผักเข้านี่ ตะไคร้ครับ อันนี้หอม กระเทียมเอาไปจี้ก่อนเนี่ยอันนี้เอาไปจี้ พริกแห้งเอาไปจี้ครับข่า อันนี้ใบมะขามอ่อนไปเก็บมาของหันเนี่ยใบม่อนครับ ใบประกรูดครับ นี่แหละครับแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปหั่นกันครับ ใส่หม้อต้มเลย ตะไคร้ครับ ไข่สองหัวพ่อ บักเขียครับ ข่าครับ เรียบร้อยครับ เอาใส่หม้อเลยป่ะเนี่ยเอาไป ไปต้มเลยครับ น้ำเดือดแล้ว น้ำเดือดแล้วก็ ใส่ไปมั้งครับ เกลือเกลือเกียร์เกียร์ อีกแค่ส่วนเนี่ยเอาเนี่ยอย่าใส่หลายครับมันเค็ม แล้วก็ผัก ทีเดียวเลย ใบมะขามอ่อน ใบม่อนครับ ใบมะกรูด ข่าตะไคร้ บักเกี้ยครับ เอาบัดนี้ไฟมันเดือดไปนี่ละ
โอ้ยเบิ่งเลย
ใส่พริกกี้ครับ นี่ หวานๆเลย <coughs> นี่ละความแสบของเฮาอยู่นี่ละความลับมันเนี่ย เอ้ยหอมกรุบครับ เดี๋ยวเนี่ยมาใส่หม้อต้มกันไก่ได้ได้การแล้วเนี่ย เนี่ยครับ หอมแดงกระเทียมมาจี้ไป ใส่หม้อเลย ปั๊บ โอ้หอมกรุบเลยครับ จับจับสูตรเนี่ย ใส่ลงไปเลยปลาเฮาเนี่ย เออโหนะ โอ้ยหอมนี่ ครับ ใส่ลงไปเลย ข้าวเดียวก็ได้กินแล้วครับ สูตรสายปลาง่ายๆครับบ่ยาก เอา ปิดปลาไปก่อนปะเนี่ย เปิดหม้อมึงดูเป็นไงอู้ หอมแล้วครับ ปรุงเลยบาเนี่ย นี่ครับ รสดีจักหน่อย พริกป่นครับ หัวอาหารครับ หน่อยหนึ่งพ่อครับที่แซ่บ น้ำปลา พอเอาใส่เกลือไปแล้ว เอาครับได้การแล้วก็ใส่ผักเลย ใส่ผักลงไปเลยตักกินครับวันนี้ ใบกะเพราเด้อ อันนี้ต้นหอมผักซี่ เรียบร้อยครับตักเลยบาดเนี่ย ใส่เบ็ดมือเช้าเนี่ย
อ่า
ไหน
อ่าชิมดูครับ
จับวะ
จับจับครับจับ แซ่บไปหลีแซ่บไปหลีสายป่า channel นะครับเด้อติดตามนะครับเด้อ ครับ
ครับสำหรับวันนี้ก็ ลาพี่น้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ